ช่วงหุ้นเด่น ดี ดับเบิลยู แรง สนับสนุนโดย Macquarie ดี ดับเบิลยู ยี่สิบแปด
พูดคุยกันนะคะกับทางด้านของคุณเดชธนาฟางสะอาดผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิเคราะห์บริษัทหลักทรัพย์พายจำกัดสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนครับ
ค่ะตลาด ตลาดห่างเสงฮ่องกงก็เด้งมาแล้วนะคะก็ลองคอตามมานี่ได้กำไรกำไรกันเป็นก่อเป็นกำนะคะทีนี้มาสู่หุ้นรายตัวกันบ้างมีตัวไหนที่ยังพอมี
อืม ครับ
upside บ้างคะ
ก็จริงๆแล้วก็คือภาพของทุกตัวมีโอกาสหมดนะครับ แต่ว่าวันนี้เราเลือกหุ้นที่เอ่อเด่นที่สุดละกัน แต่ว่าในความรู้สึกของพวกเราตอนนี้เราอาจจะรู้สึกอึดอัดนิดนึงนะครับ เพราะว่าเอ่อพฤหัสนี้นะครับมันจะมีตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญออกมาตัวเลขเงินเฟ้อของฝั่งอเมริกานะครับ เพราะฉะนั้นคือหลังจากนี้ความชัดเจนของการลงทุนมันน่าจะชัดเจนต่อเนื่องและดีขึ้นนะครับยังไงวันนี้เราฝากตัว China Mobile ให้เอ่อเป็นทางเลือกหนึ่งก่อนนะครับ ทุกตัวตอนนี้ในส่วนของหุ้นฮ่องกงเราให้เน้นฝั่ง call เป็นหลักนะครับ พยายามหาจังหวะซื้อ call เพราะมองขึ้นมอง rebound นะครับเอ่อ China Mobile นี่คือรหัส เก้าสี่หนึ่ง นะครับ ก็เป็นลักษณะของการที่ขึ้นต่อเนื่องนะครับ ตอนนี้ติดต้านอยู่ข้างบนเนี่ย สี่สิบเก้า เหรียญดอลลาร์ฮ่องกงนะครับ ถ้าสมมติเบรกขึ้นไปได้เนี่ยก็จะให้ภาพการ rebound ต่อเนื่องเอ่อขึ้นไปได้นะครับ stop ในการบริหารจัดการความเสี่ยงเราอาจจะดูตรงประมาณแถวเอ่อ สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด นะครับเอ่อตรงนี้ถ้าไม่หลุดไม่ลงหรือว่าไม่ทำ new low เนี่ยก็คือตัวนี้ขึ้นมากกว่าลงแล้วครับนะครับ ก็มองขึ้นไปเรื่อยๆ เช่นเดียวกับตัวอื่นๆ แต่ว่าวันนี้เด่นที่สุดก็จะเป็น China Mobile ครับผม
ค่ะได้ค่ะวันนี้กราบขอบพระคุณกลยุทธ์นะคะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับพี่ครับ
คุณเดชธนาฟางสะอาดนะคะจากทางด้านของบริษัทหลักทรัพย์พายนะคะจำกัดมหาชนแนะนำนะคะตัวของ China Mobile นะคะตัวของตลาดหางเสงฮ่องกงเด้งมาแล้วนะคะแล้วก็ตลาดหุ้นก็มีการฟื้นตัวนะคะหุ้นรายตัวมี upside หลายตัวนะคะมีโอกาสที่จะมีการฟื้นตัวตามแนะนำตัวของ China Mobile นะคะสามารถเทรดในตลาดหุ้นไทยได้ผ่าน ดี ดับเบิลยู นะคะอย่างเช่นของค่าย สองแปด Mercury เนี่ยเขาจะ cover หุ้นรายตัวของตลาดฮ่องกงนะคะอย่าง China Mobile ก็จะมีตัวย่อนะคะ ซี เอช เอ็ม โอ บี ไอ สองแปด ซี สองสามศูนย์สาม เอ ซึ่งการเป็นการเล่นขาขึ้นคือ long call นะคะตัวนี้มีค่า gearing อยู่ที่ แปด sensitivity ศูนย์จุดสามหนึ่ง นะคะสามารถที่จะเทรดนะคะตัว ดี ดับเบิลยู นะคะตัวนี้ผ่านตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยผ่านพอร์ตที่ท่านเปิดอยู่ตามปกติได้เลยนะคะก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการลงทุนสำหรับตัวของ ดี ดับเบิลยู ของค่าย สองแปด Macquarie นะที่มีทั้งหุ้นตลาดฮ่องกงรายตัวนะคะทั้งดัชนีแม่ของฮ่องกงอย่างดัชนีห่างเสงแล้วก็ห่างเสงเทคนะคะนอกเหนือจากนี้ก็ยังมีในฝั่งสหรัฐอเมริกาด้วยนะไม่ว่าจะเป็นดาวโจนส์ NASDAQ เอส แอนด์ พี ตลาดหุ้นไทยก็มี เซ็ต ห้าสิบ กับหุ้นรายตัวค่ะท่านสามารถที่จะเลือกทางเลือกในการลงทุนนะคะอีกหนึ่งรูปแบบผ่าน ดี ดับเบิลยู ได้นะคะทำความรู้จักเพิ่มเพื่อนใน ไลน์ Search at Thai ดี ดับเบิลยู เพื่อศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนนะคะแล้วก็สำหรับใครที่เทรดเก่งอยู่แล้วนะสามารถที่จะไปดูตารางแล้วก็ตัวของซีรีส์นะคะหุ้นแล้วก็ดัชนีต่างๆได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทย ดี ดับเบิลยู ดอท คอม ค่ะ
สนับสนุนโดย Macquarie ดี ดับเบิลยู ยี่สิบแปด ติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ ไทยดี ดับเบิลยู ดอท คอม